ลูกชายสั่งปกพลาสติกมาใหญ่กว่าขนาดนะคะ วิธีที่เราจะสามารถใช้ได้ตลอดโดยไม่ต้องตัดทิ้ง เราก็ใส่ปกติมันจะมีตรงเป็นรู เสียบเข้าไป เข้าไปนะคะ จัดขนาดให้พอดี จัดหัว แล้วก็ล็อกไว้เลยค่ะ เทปไต่ล็อกตัวนี้ไว้ คว่ำ คว่ำลงไปลง จะมีที่เหลือ ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือเราก็กรีด ตรงนี้ เราก็พับเข้าไปข้างใน พับให้มันอยู่ แล้วก็พอพับไปอยู่ขนาดปุ๊บ พับเข้าไปข้างในขนาด หัวท้ายเท่ากัน แล้วก็เทปใส่ไป ให้มันล็อกไว้ ได้ใช้ประโยชน์ได้ ไม่ต้องตัดทิ้ง เราก็สามารถใช้ได้ ทีนี้รูปเล่ม เราก็ใช้กรรไกรตัด ตรงนี้ทิ้งเลย เราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ วิธีใช้นะคะ ก็สามารถถอดใช้ได้ เวลาที่เราต้องการนั่นแหละ สามารถถอดได้ ไม่ต้องตัดทิ้งค่ะ